เอาไป มานี่ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง BosChoo สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนครับแหมวันนี้มันเป็นวันที่สดใสนะครับแล้วมันกำลังจะมืดมนนะครับเพราะว่าเกมที่เราจะเล่นเนี่ยมันชื่อว่า Baby in Yellow นะครับซึ่งเป็นเกมที่คะแนนรีวิวค่อนข้างดีนะครับแถมเกมนี้ยังเล่นในโทรศัพท์ได้ด้วยนะครับอะไรครับลุย Night One น่าจะเป็นคืนแรกนะครับ พี่เลี้ยงเนี่ยบอกว่า ถึงเวลาที่ต้องนอนแล้วนะ The Shy เนี่ยเด็กก็บอกว่านั่นคือสิ่งที่เธอคิดเหรอ The Baby in Yellow Act 1 Scene 1 หูแล้วมันมีหลาย act ว่ะ วันนี้ยาวๆ ตัดยาวๆกูวะ น้อง นั่นน้องนี่นาขอปรับภาพก่อนนะครับเอาสักมีเดียมก็พอ ไป มีน้องอยู่คนหนึ่งอู้มันมองตามเราด้วย Feed the baby นะครับ Get bottle from fridge ได้ครับ เราจะต้องไปโอ้หิวเหรอครับ <laughs> หนูโกรธอะไรพี่หรือเปล่าลูก <laughs> ไม่นะ เราต้องไปเอาขวดที่ ฟริชนะครับตู้เย็น แง่ อ่ะกินกินกิน เอ้ยมึงมีความสุขเหมือนกูกำลังมีความทุกข์เลยเฮ้ยเฮ้ยมึงไม่ต้องพยายามหันมาขนาดนั้นก็ได้ ดูดิ มึงจะมองกูให้ได้กูไม่มองเอาดิ Take the baby in changing table เปลี่ยนโต๊ะเลยครับ Baby in yellow ก็คือใส่ชุดเหลืองเหรอ ขาน้องเหมือนไปโดนอะไรมานะครับน่าจะเป็น แผลอะไรนิดหน่อย Take baby to changing table ไปครับไปที่โต๊ะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเด็กติด <laughs> ที่เปลี่ยนผ้าอ้อมของเด็กเหรอ changing table น่าจะเป็นนี้นะครับใช่ไหม ไม่ใช่อีหอยไหนวะ โห นี่แผนที่บ้านมึงจริงไหมเนี่ยไม่น่าใช่นะ ติด เอ้ยอย่ามองพี่สิลูกหนูอย่ามองพี่อย่างนั้นสิ changing table ไม่มีว่ะ บอกอะไรกูหน่อยสิ ที่เปลี่ยนผ้าอ้อมของนายอยู่ไหนหรอ น้องเยลโล่ <laughs> เผาแม่งไหนวะ อ่ะ ห้องน้ำนี่แหละ โอ๊ย โอ๊ย กูโยนเด็กทิ้ง โอ๊ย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 ขอโทษ ขอโทษ โอ๊ย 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 ไม่ร้องนะ อูทำเด็กตกเด็กหน้าบึ้งเลย <laughs> เอ้ย ไม่โกรธนะ แล้ว changing table ของน้องอยู่ไหนแล้วพี่ไม่รู้นี่ เอออยู่นี่ก่อนแล้วกัน เออ ไปจัดเตรียม changing table ก่อน อันนี้แหละ ก็น่าจะเป็นอันนี้นะ โต๊ะมึงอยู่ไหน แดกแม่ง changing table อุ๊ย อุ๊ย เกือบแล้ว <laughs> เกือบทำเด็กหล่น อย่ามาจ้างกูไปเลี้ยงลูกนี่นะ นี่แหละ อันนี้แหละ กูว่าใช่ อ่ะ ลง แมะ Get a new nappy nappy น่าจะเป็นผ้าอ้อม อีนี่ เอ้า น้องหาย มานี่ ดื้ออ่ะ เออ มันเริ่มโกรธแล้ว อย่าเพิ่งโกรธนะ กูจะมองมึงไว้อย่างนี้แหละ เฮ้ย อยากอยู่เฮ้ยจะ change baby เปลี่ยน อีไม่โกรธพี่นะ มึงดูหน้ามันดิ กูควรจะเลี้ยงต่อไปไหม Take baby to the bed ไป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 นอนนะ ดิ้ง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  เอ้ย ไปลงเตียงซะนะ แม่ มึงใช่คนจริงไหมเนี่ย Turn the light out โอ้โห ปึ๊บ ยังอยู่ไหม หลับตาเถอะลูก หลับตา โอ้โห ตาแข็งมากเลย พ่อมึงให้กินกาแฟไปในนมมีกาแฟปะเนี่ย โอ้โห close the door close the door ที่มีกูอยู่หรือเปล่า ปิด โอเคครับ เราแค่ต้องรอพ่อแม่ให้เขากลับมานะครับ แล้วก็ไปดูทีวีบนโซฟา นั่งเลย chill on sofa เฮ้ย เฮ้ย เสียงน้องร้อง แต่ว่าทีวีมันเมื่อกี้เราเหมือนเงียบหลับไปนะครับ โอ้นอน มึงเปิดประตูเองเลยเหรอ เอ้า ไม่ได้อยู่ห้องนี้ ห้องล็อก เอ้า อ๋อจะเอาอะไร จะเอาอะไร จะเอาอะไร Take baby to the bed Put baby to bed again หนูออกมาได้ยังไงอ่ะ อ่านหนังสือก่อน How to Dream Like a King เวอร์ชัน2นอนยังไงให้เป็นราชา เฮ้ย นี่ พี่ขอทำหน้าปกก่อน <laughs> หนูนั่งนี่นะ มึงน่ากลัวดิ <laughs> น่ากลัวสัตว์ เฮ้ย พี่ยืมหนูทำหน้าปกก่อนนะ มีมุมไหนดีๆไหมนี่ ฟังได้ไหม ตึบ โอเค เดี๋ยวพี่ไปแคปเอานะ <laughs> ลงไปเลย ปิดไฟ Close the door Chill out อีกแล้ว ให้กูดูทีวีอีกแล้ว The Lake of Haley A Visitor's Guide Mystery of the Hades นั่ง แม่ แต่กูงีบหลับอีก <laughs> ร้องอีก เฮ้ย loading ว่ะ คืนที่2ครับ เด็กนะครับ หัวเราะ ดูนั่น ดูนั่นสิ มันไม่สนุกเหรอ ส่วนเราพูดว่า ฉันบอกเธอแล้วไงว่าอย่าทำแบบนั้น เด็กบอกว่าไม่สนุกเหรอ โอ้ย ทำอะไรอ่ะ ดูทีวีเหรอ ไม่เนี่ย มึงดูกูอยู่ <laughs> Get the bottle from fridge กินนมหมา วิไฟดับ อ้าว ขังกูไว้อีก นอน หายไปแล้วมั้งน่ะ นั่น นั่นไปนั่งเองด้วย เอากินเข้าไป <laughs> Changing table ลงก่อน มึงลงก่อน อุ๊ย เกือบหล่นอีกแล้ว นอนอยู่บนนี้ก่อนมึงอ่ะ อุ๊ย กุญแจเก็บไว้ก่อนดีกว่า เก็บไว้ไหนดีวะ วางไว้ตรงนี้แหละ หาง่ายสุด <laughs> เดี๋ยวกูเอาดิเอาไม่ได้ด้วยแหมจะเตรียมของเขาหน่อย ไงมานี่ ไอ้น้องเหลือง อย่านะ อย่านะ กูเห็นนะว่ามึงยังอยู่เฮ้ยจะ ไม่ทัน จับเด็ก จับเด็ก เฮ้ย อะไร เอามานี่ มันอ๋อ แสดงว่าเด็กคนนี้มันบินได้แน่เลย อยู่ไหน มานี่ วิอะไรอะ Tell Talisman เครื่องรางปะ Talisman and their use in the child care เครื่องรางและวิธีการใช้สำหรับการเลี้ยงเด็ก ไม่เป็นไร Change baby เอาแล้วน้องอยู่ไหนล่ะ น้องเหลือง เอาไป มานี่ ไม่พอใจกูหรือเปล่า อุ้ย เห็นดีปะเห็นดีปะเห็นดีปะ มันหายไปแล้ว กูเห็นคนเดียวในตอนนี้กูเห็นอยู่คนเดียวเฮ้ย ใครดูอยู่ไปกอเอานะ อุ้ยเนี่ยมาอีกแล้ว ไม่รู้หรอกว่ามันน่ากลัวยังไงแต่ว่า มันไม่ปกติอะไปเข้าไป มันเข้าไปเลย นี่ไง <laughs> พับเพชร เป็ด Chill out <laughs> watch TV on the sofa ปิดก่อนเดี๋ยว ผู้ปกครองมาแล้วเขาด่า นั่งไปเลย เงียบลับเงียบลับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย รูปข้างหน้าเราก็มีว่ะเอ้าจบแล้ว คืนที่2ง่ายมากครับไม่มีอะไร สำหรับคืนที่3นะครับ พี่เลี้ยงบอกว่า ฝันดีนะ ฝันหวานด้วย แล้วเด็กก็พูดว่าเดี๋ยวน้องจะให้พี่ดูฝันของน้องนะ <laughs> กูไม่อยากดู มึงนอนไปเถอะ คืนที่3เหมือนน้องนอนไปแล้วนะครับ แล้วเราก็ go upstairs and settle baby ไปดูแลน้องนั่นชั้น2เป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอะไร โอ้ย โมโหตลอดเลยเด็กคนนี้ Turn off the light now ยังอยู่ดีใช่ไหม ปิดเลย Find something to eat หาอะไรกินครับ Have a cheese toasty อุ๊ย Feed me ให้อาหารฉัน อะไร นี่น่าจะเป็นฝันของเด็กปะวะ ใช่ไหมมันจะโชว์ความฝันของมันอะ แต่กูจะกินอะไรนะ toasty เปลี่ยนแล้วมันเปลี่ยนแล้วเป็น feed the baby you monster เฮ้ย กูต้องไปให้ไอเด็กกินอะไรอะมีอะไรกินบ้างโอ้โหไม่มีอะไรเลยโอ้โห เอานมเอานม เอาปิดใส่พี่ทำไมเล่า <coughs> วางไว้เหมือนเดิมไม่ต้องแดกกันไม่ต้องแดก จะปล่อยกูไหม จะกินไหม อุ้ย เอานมไป เอานมไป อย่าโมโห อย่าทำหน้าอย่างนั้น นี่ ไป changing table อีกแล้ว นี่ อย่าดื้อนะ เฮ้ยชึบ เฮ้ยชึบ เฮ้ยชึบโอ้ย เฮ้ย หมุนคอด้วยมึงเป็นใครเนี่ย Get parent talisman from upstairs เฮ้ยโอเคครับ โอเคครับ เอาเครื่องรางมา Exorcist Baby with the talisman โอ้โห ก็คือให้แบบว่าไล่ผีออกจากเด็กเออออกไป อุ้ยไอ้เหี้ยเด็กกระเด็น โอ้โอ้โอ้ไม่เป็นไรนะ Take baby to bed เด็กกระเด็น อีกแล้วอีกแล้ว ตาหนูแดงไปออกไป เดี๋ยวพี่ไปเอาอะไร ดูอยากเอาอะไร อ๋อ มันจะไปนอน ไปเองได้ก็ไม่ต้องให้กูไปส่งหรอก ปิดเลยแล้วกัน ปิดไม่ได้ด้วย Settle baby กล่อมน้องเหรอ โอ้นอนนะ ไม่โกรธนะ อย่าโกรธนะ โอ้โห ฝันดี The Baby in Yellow จบแล้วเหรอ จบแล้วครับ โอ้โห จำอะไรได้อย่างเลยป่ะ มึงให้กุญแจกูมาทำไมที่มันวางอยู่ที่พื้นอะ โอ้ยน่ากลัวนะ แล้วก็สนุกด้วย ภาพสวยด้วยนะครับสำหรับ Baby in Yellow ยังไงถ้าเพื่อนๆอยากเล่นเนี่ย มันสามารถเข้าไปโหลดได้ใน Android นะครับ ส่วน iPhone เนี่ยผมไม่รู้นะครับ ส่วนใครที่เล่นในคอมเนี่ย เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างเหมือนเดิมนะครับ ไปโหลดเล่นกันได้สำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามทุกคนนะครับ ยังไงเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ